ไปตลาดมาไปได้ของชอบ ผักแว่น สมัยก่อนอยู่ เก็บก็มันนอกเราอะ สายก็นาดีๆนะ
จ้ะ
สายแค่ให้ดินรุดจากรากก็กินทั้งรากนะทุกคน แต่สมัยก่อนมันไม่มีสารพิษมันไม่มีเชื้อโรคอะไรเยอะไง นี่ต้องมานั่งเด็ดรากโอ้ยของอร่อยนะมันยากแค่ กินกับน้ำพริกปลาฉลาดกับน้ำพริกผัดหมูเนี่ยอย่างเข้ากันเลยนะ
จ้ะ
พริกผัดหมูนะ กรัมละ15 บาทไม่แพงนะ แต่มันมาเสียเวลาตรงเด็ดรากนี่แหละ ต้องบรรจงเด็ดเลยนะเด็ดไม่ดีก็เหลือไม่เท่าเก่านะ <laughs> เหลือนี้เดี๋ยวพ่อสมัยก่อนกูให้พวกมึงเด็ดนะ
จ้ะใช่ค่ะ
3-4 กำเหลือให้กูแค่กำมือเดียว นี่ค่ะมันต้องเด็ดอย่างนี้เลยอ่ะ นี่อันนี้ก็แช่เกลือเลยนะแช่เกลือไปห่อหนึ่งเลยนะเนี่ย ล้างพยาธิล้างอะไรออก แบบแบคทีเรีย
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวเย็นนี้จะทำจอผักกาด ซื้อกระดูกหมูมาละ ไอ้นั่นอยู่ไหน ไอ้ ถั่วเน่า ถั่วแผ่นอยู่ตรงไหน น้ำพริกปลาฉลาดน่ะกินกับมะขามเทศอ่อนนะ
จ้ะ
มะขามเทศดิบที่มันยังไม่อ้านะฟักมันยังไม่อ้านะยังอร่อยอร่อยเลยทุกคน ยิ่งเป็นมะขามเทศฝาดนะยัง เข้ากันเลย มีมะม่วงเปรี้ยวๆซับใส่แบบนิดหน่อยนะพ่อยังชอบเลยเด็ก พ่อกับแม่นี่ชอบ โอ้ยเดี๋ยวต้องมาช่วยกันรุมนะเฮ้ยคนเดียวสงสัยจะได้กินเดือนหน้าเลย เดือนมีนา กินวันเกิดกูพอดี โอ้ย มดเนี่ยถ้านั่งนั่นคนเดียว มันไม่คือตอนเป็นเล็กน้อยนะมือมันแม่นมันเด็ดเปี้ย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 นะ
จ้ะ
อันนี้มันทรง เผลอแม่จะเข่าแต่ยอดอ่ะ กินเดือนหน้าพอดีนั่นแหละเดี๋ยว แล้วก็มันจะมีพักไอ้นั่นอ่ะ สไลด์หน้าบ้านเองนะ
อะไรจ้ะ
สาวขึ้นมาก็สลัดน้ำฟอบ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 แล้วก็พักอีตุ๊บอ่ะ
จ้ะ กิน
ใครรู้จักไหมพักอีตุ๊บที่มันจะออกเขียวๆเป็นสาย เวลากินมันจะแกบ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 น่ะเวลา เอาไปจิ้มน้ำพริกนี่เลยน้ำพริกมันขยุบน้ำปลาดีๆอ่ะแห่งเพาะแห่งเพาะน่ะ ที่บ้านเรียกพักอีตุ๊บขยุบน้ำปลา ถ้าม้วนม้วนแล้วไปจุ่มน้ำพริกที่เหลวๆนะลงเหลงลงเหลงนะ ยกขึ้นมาน้ำพริกแห้งเพิงเลย มันอมน้ำขยุบน้ำ ดูบะ ไม่ใช่ของง่าย มาเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีกันแล้วกันเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวต้องให้คนมารุมละ
จ้ะ
ช่วยกันรุม
โอเค
นั่นไม่ได้หรอก <laughs> เรียบร้อยแล้วเด้อพี่คนมาช่วยรุม เสร็จแล้ว3 กำเด็ดแล้วเหลือแค่นี้แหละ ม้วน3-4 ทีก็หมดละ <laughs> โอเคแช่ไปก่อนแช่น้ำเกลือไว้อีกทีหนึ่ง ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อโอเค
แล้วลงมาเลย